สวัสดีพี่น้องเอ้ยผู้ติดตาม สุดดาวสุขุสุขคนดาวเก่งพี่น้อง มื้อเช้านี้ได้หกหลุดพี่น้องเขาหมดสุดดาวเลย สี่ดาวได้หกหลุดถือว่าเก่งครับพี่น้อง ผู้มาติดตามกันสิ ดีใจนำสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อดาวได้เขาคักปวดเขาตั้งหกหลุด เดินดีคักเก่งคัก เป็นนั้นว่าปุ่นพอใหญ่เรียกแล้วพี่น้องนี่ห้าวบันไดขึ้นแล้วเด้ ไกลสิได้สลองแล้วเด้ เดือนมีนานี่ก็ได้สลองแล้วพี่น้อง จากแม่นวันที่เท่าไรขึ้นแท้ เดี๋ยวสิถามกรรมการเบิ่งอยู่ว่าวันที่เท่าไร เพราะว่ากรรมการเป็นผู้ไปจ้างหมอลำ สามคณะพี่น้อง ฉลองพาใหญ่เดี๋ยวสิบอกพี่น้องอีกเทียหนึ่งเนาะ บ้านไกลเวียนเคียงให้มาเบิ่งนำกัน มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อบุญเดือนสี่ ฉลองใส่บุญเดือนสี่พี่น้อง เอาบัดนี้เบิ่ง เบิ่งดาว วี ไอ พี นำกันเด้อพี่น้องเด้อจังว่าเบิ่ง เบิ่งดาว วี ไอ พี นำกันและดูดูโดนๆไปสักคนใดสั่งได้เงินได้หลายมาทำบุญมาสร้างบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สร้างพระใหญ่ไกลสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านไกลเรือนเคียงผู้ใดได้สร้างน้ำทำบุญนำกันก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาบาดนี้ไปเบิ่งดาว วี ไอ พี นำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนผู้ติดตาม สุด ดาว วี ไอ พี พี่น้องดาว วี ไอ พี ดาว อเมริกาดาวสตาร์ดาวโจรพี่น้อง มื้อเช้านี่เก่งพี่น้องเอ้ยเขาหมด เขาหมดทั้งหกดาวพี่น้อง ได้หมดทั้งหกดาว ได้หกดาวเต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำพี่น้องก่อนที่ไปเบิ่งวันที่ยี่สิบแปดก็เบิ่ง ของวันที่ ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก่อนพี่น้องมันมาจากไหนคือเขาเต็มเขาล้นคักๆแท้พี่น้องเนาะ ดาว วี ไอ พี วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดดาว วี ไอ พี เด่นสี่ร่องเก่า เข้าเก่าตัวสำรองพี่น้องได้เก้าได้สองเก้า ดาวอเมริกา เด่นเจ็ดร่องเก้าเข้าทั้งเจ็ดทั้งเก้าพี่น้อง ก็ได้เก้าสองกับเก้าสี่หลุดพี่น้อง หลุดเก้าสองหลุดเก้าสี่ เขาตัวสำรองไหมพี่น้องลืมข้าวเขาตัวสำรองเขาหลุดตัวสำรอง ได้เก้าสองได้เก้าสี่ ดาวสตาร์ เด่นสามร่องสอง เขาสองพี่น้องได้สองสอง หลุด แต่มาดาวโจร ดาวโจรเด่นสี่ร่องศูนย์ ได้ทั้งสี่ทั้งศูนย์ล่ะพี่น้อง บ่แม่นไหมเข้าศูนย์ลืม เข้าศูนย์ตัวสำรองได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกพี่น้อง ถือว่าได้หก หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้หกพี่น้องได้หกหลุดเนาะพี่น้องเนาะดีใจนะพี่น้องอาบานนี้มาเบิ่งของวันที่ยี่สิบแปดได้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ วันที่ยี่สิบแปด ดาว วี ไอ พี วันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ของดาว วี ไอ พี จับคู่ ดาว วี ไอ พี จับคู่ สอง สองเจ็ด สามศูนย์ สามศูนย์ สองสาม วิ่ง วิ่งสองสาม วิ่งสองสาม สองสาม กลมสองสาม ร่องสามศูนย์ ร่องสองเจ็ด คู่วิ่ง เด่นสาม ร่องสอง ดาวอเมริกา นี่ ลิ กา จับคู่ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้า วิ่ง สี่เก้าวิ่ง สี่เก้าวิ่ง กลมสี่เก้า ร่องสี่ศูนย์ ร่องศูนย์หนึ่ง วิ่งเด่นเก้า ร่องสี่ ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ สตาร์ ดาวสตาร์ บ่มี บ่มี วี ไอ พี หรอกพี่น้องมีแต่ดาวสตาร์ซื่อๆดาวสตาร์จับคู่ สิลงเขียน วี ไอ พี ซื่อๆดาวสตาร์จับคู่ ศูนย์ ศูนย์แปด ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าเก้า วิ่ง ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง ห้าเก้ากลม ห้าสี่ร่อง ศูนย์แปดร่อง คู่วิ่ง เด่นหาร่องเก่า ดาวโจร จับคู่ แปดศูนย์ หกห้า หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องหกห้าล่อง แปดศูนย์ กูวิ่งเล่นหกล่องเจ็ด กลุ่ม หกหก ศูนย์ เก้าสอง สี่สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ห้า ไล่ พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด เข้ามาแล้วก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยล่ะพี่น้อง ดาว วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบแปดสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสองจับคู่สองเจ็ดสามศูนย์สองสาม วิ่งสองสามกลมสองสาม ล่องสองเจ็ดล่องสามศูนย์คู่วิ่งเด่นสามล่องสอง ดาวอเมริกา หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้า วิ่งสี่เก้ากลมสี่เก้าล่องหนึ่งศูนย์ล่องสี่ศูนย์ คู่วิ่งเด่นเก้าล่องสี่ ดาวสตาร์ ศูนย์แปดห้าสี่ห้าเก้า วิ่งห้าเก้ากลมห้าเก้า ล่อง ศูนย์แปดล่องห้าสี่คู่วิ่งเด่นหาล่องเก้า ดาวโจรแปดศูนย์ หกห้าหกเจ็ดวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องแปดศูนย์ล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ดเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันมันกันเด้อพี่น้องเด้อ ลำลำเรื่อยๆกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องท่องให้ไหล มืออื่นเสามีแตกพี่น้องเลย ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้พี่น้องครอบครัวและอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคู่ทุกคนเด้อผู้ติดตาม พอกันไหมวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี